โอ้โหนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับเห็ดพึ่งข้าวดงนะครับ เห็ดตับเต่าเห็ดละโงกนะครับนี่ฮะแล้วก็เห็ดพึ่งขมนะครับอยู่ด้านล่างนะครับเต็มตะกร้าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ฮะเรามาสรุปผลงานกันนะครับนี่ฮะเห็ด อ่าพึ่งขม นะครับอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ อ่าเห็ดพึ่งข้าวดงนะครับแล้วก็เห็ดตับเต่าเห็ดละโงกนะครับ นะ นี่ฮะมันมาเลยครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาที่อ่า บ้านจรัสนะครับ อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทาง ช่องสมศักดิ์ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับมันมานะครับนี่ฮะเต็มตะกร้าเหมือนเดิมนะครับ อ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับรอติดตามรับชมนะครับว่าสมศักดิ์จะพาไปเก็บเห็ดที่ไหนนะครับนี่ฮะ อ่ะ คลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปแล้วแหละนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ